ชมการไล่ลำตามแบบฉบับของลิเกไทยมาตรฐานลิเกไทยครับ ขอบคุณเจนิฟูด สนับสนุนศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน ของไทย ขอบคุณ ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับคุณพ่อเอกชัยศรีวิชัยคุณพ่อของโดนนะครับแน็กกี้และ น้องโน่สุดที่รัก อย่าลืมนะครับมีงานการกุศลข้างในงานขึ้นมาใหม่งานกวนพบไฟงานกวนจุกงานบวชหน้างานกิจศพและงานวัดงานวา ติดต่อได้เลยนะครับราคาไม่แพงอย่างที่คิดที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง เก้า หก หก
ขอบพระคุณมากนะครับ
ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง ห้า ห้า สี่ ห้า ศูนย์ครับ สุดที่รักยินดีรับใช้ รางวัลที่มอบให้สุดที่รักไม่เคยลืมครับ สิ่งที่ตอบแทนได้ก็คือความสวยงามและการแสดงที่มีมาตรฐานในหน้าเวทีเท่านั้น ก็ขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูง นี่คือความสามารถของไอ้หนุ่มยอดกตัญญูครับลูกชายคนโต นีโน่สุดที่รักเอนกลาภ อีกสักครู่จะพบกับ ลูกชายคนรองครับน้องไนกี้เดอะคอมเมเดี้ยน น้อง โดนัทเอนกลาภครับลูกชายคนที่สาม
ขอน้อมมโน สิโรเพ ขึ้น เหนือเกตกราบก้ม ขอบคุณทุกท่านที่นั่งชม ท่านทำให้ผม อบอุ่น เจ้าภาพคืนนี้ท่านใจดีนะรับสุดที่รักเป็นลูกหลาน ให้เงินมากองทองเต็มบ้านมีทรัพย์ทั่วยานเพิ่มพูน มาชมลิเก ยุคใหม่ ทุกท่านคงไม่ดู หมิ่น ช่วย อนุรักษ์สารศิลป์ อย่าปล่อยให้สิ้นสาบสูญ ท่านชอบชม นิยมใคร เต็มห้องหัวใจ หรือยัง เหลือที่ไว้ให้ผมบ้าง อย่าปล่อยให้นั่งเป็นหุ่น ขอเอาความซื่อใช้ชื่อเป็นหลัก เป็นสุดที่รัก ของคุณ
ขอบคุณเสียงปรบมือครับ
คุณพี่ตูนนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอน้อมมนง จากโดนัท ที่ได้ สัมผัสจัดให
ขอบคุณคุณแม่ทองนะครับแม่ของลูกสาวนะครับ
้ ผมจึงมาสืบเชื้อสาย ด้วยร่างกายเกิดก่อ
รักทุกพศ
เป็นทายาทศิลปิน มาจากถิ่นไทยแท้ ผู้เอื้อเฟื้
พี่สาวนะครับ
อ เพื่อแผ่ มาจากแม่ จากพ่อ
เดินทางมาหาน้องชายนะครับ
ท่านผ่านมาผ่านไป นั้นขอเสี้ยวใจ เล็กๆอยากให้ท่าน แวะแตะเด็ก มาชมพระเอก รูปหล่อถ้าเบื่อฝน ตกรถติด ชมนัดสักนี้ ก็ พอ
ลูกชายคนที่สามครับ
เสียงมันหวานติดพี่เนี่ย
โดนัทอเนกลาภ